สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถกระบะนะครับ Toyota Vigo มานำเสนอกันนะครับ คันนี้เป็นVigo Champ นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 cc Common Rail Diesel นะครับ สุดประหยัดนะครับ ตอนนี้จิบจิบมากๆนะครับ จดทะเบียนในปี 2015 ครับ คันนี้ สีขาวสวยๆเลยนะครับ รถกระบะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ คันนี้ท่านใดสนใจนะครับ หรือหาอยู่นะครับ คันนี้นะครับ มาได้เลยนะ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเบาๆ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจมาได้เลยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ ได้สีขาวนะ Vigo Champ นะ ตัวเทอร์โบ VN Turbo นะ 2,500 ซีซี นะครับ สวยๆเลยสีขาวนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมเช่นเคยนะครับ มาดูภายในนะครับ สีดำ เบาะหนังสีดำนะฮะแผงประตูกระจกไฟฟ้านะแอร์แบ็กคู่นะครับ นะกุญแจรีโมทนะ นี่ กุญแจศูนย์แบบนี้ นี่เป็นไงครับ นะ กระจกปรับพับไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่พวงมาลัยแคมรี่แล้วนะพวงมาลัยเป็นหนังเย็บนะครับ สวยๆเลยวิทยุ built-in แบบนี้นะครับ นะรถสมบูรณ์มากๆนะครับรถสมบูรณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะ นี่180,000 กว่ากิโลนะครับ นะ วิทยุใช้ได้นะครับ นี่ครับวิทยุโรงงานนะ แอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะหนังนะ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะ มีคุมเสียงวิทยุที่พวงมาลัยได้ด้วยโหสุดยอด นะ นี่ cab เป็น open cab แบบนี้นะครับ นะดู body เน้นมากๆนะครับ เรื่อง body เรื่องแคสซีรถกระบะนะครับ นี่ครับ เราเน้นคัดสรรเข้ามาให้ลูกค้านะครับ พร้อมทั้งการันตีลงในสัญญาซื้อขายให้ด้วย นะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีสเกาอย่างเดียวเลยนะ สวยๆ พร้อมใช้งานขับขี่นุ่มนวลมากนะวีโก้นะครับ ใครเคยใช้นะ แถมประหยัดมากๆ เครื่อง 2005 นะ จิ๊บจิ๊บเลยนะ จิ๊บจิ๊บเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย นะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยๆเลยแบ็คคู่นะครับ นี่ครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นี่ครับรถสมบูรณ์มากนะครับรถสมบูรณ์นะครับ มาหาเอาไปใช้งานกันได้นะครับเบาะหนังสีดำนะ แคปเปิดได้ เนี่ยครับสวยๆแบบนี้นะ เป็นไงครับ body ไม่มีชนหรอก นะเพราะเราการันตีให้นะครับ การันตีรถชนไปก็เดือดร้อนกลับมานะครับ ไม่ทำนะครับนะ นี่ขายตรงไปตรงมาเลยนะครับ ขายลูกค้าคนใช้นะ ครับผมหารถใช้งานคันนี้มาได้เลยเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันก่อนครับมารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี VN Turbo นะเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส 2KD นะ นี่ครับตามเพจนะครับเพจเดิมๆเลยนะไม่มีแกะ แน่นอนนะครับร่องรอยเหมือนเดิมครับเหมือนทุกคลิปที่เราได้พูดไปนะครับ รถใช้งานต้องมีร่องรอยคราบความสิ่งสกปรก นะครับขี้ฝุ่นขี้โคลนนะครับ สีถลอกนะครับนะ ต้องมีทุกคันนะครับคันนี้ให้ดูนะครับเดิมๆน็อตแก้มไม่มีแกะ นะครับเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ นี่นะ นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะแต่อย่างใดนะแผงไฟวอลไม่มีตัดต่อแต่อย่างใดนะครับสวยๆมากๆเลยนะอันนี้โหสีขาวด้วย ดูคันหน้านะนี่ครับดูกลมๆหมดเลยนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนิ่มๆไม่เคยโดนสี ไม่เคยพ่นสีทับแต่อย่างใดนะครับคันหน้าสวยๆเดิมๆบางๆนะ ตัวเลข คมๆแบบนี้ไม่เคยโป๊ไม่เคยขัดแต่อย่างใดนะครับ มาดูข้างฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับน็อตแก้มนะครับริ้วเดิมแก้มเดิมน็อตเดิม เช่นเคยครับผมรถกระบะนะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับเบรก ABS นะครับ ลายแป๊บน้ำมันเบรกเดิมๆหมดเลยนะครับนะรถยังมีร่องรอยการใช้งานของเจ้าของเก่านะครับ ต้องมีนะครับนะ ใหม่กิฟเงาๆก็เดินกลับบ้านนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะ หาใช้งานนะครับผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ ผ่อน 5,000 กว่าบาทเอาไปใช้ได้เลยนะครับมีสปอตไลท์ด้วยนะติดครบหมดระบบไฟสมบูรณ์นะครับ ล้อแม็กมีให้นะนี่ล้อไหลนะนี่ล้อไหลนะ เดี๋ยวป่ายางแล้วใส่คืนให้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ด้านหลังมีกระบะ liner นะครับด้านหลังนะครับบอดี้ไม่เคยชน สวยๆเลยนะครับมาดูตัวจริงได้เลยนะครับตรงปกแน่นอน 1,000,000% นะฮะ นะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้นะ นี่ครับ liner คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจนะครับกำเงินมา 15,000 บาทนะกำเงินมา 15,000 บาทนะครับ นะกำเงินมา 15,000 บาทผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะได้6ปีนะครับผ่อนเลือกผ่อนได้ถึงสูงสุดถึง6ปีนะครับผ่อนอยู่ 5,000 เดียวหน่อยๆนะครับ กำเงินมา 15,000 บาทได้รถไปใช้แน่นอนนะครับขอเครดิตดีนะครับขอลูกค้าเครดิตดีท่านใดที่มีติดภาระหรือติดเครดิตตรงไหนรายงานให้เราตรงๆนะครับเดี๋ยวเราหาทางออกให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับผม นะถ้าอยากสนใจคันนี้ยังไงติดต่อมาตามเบอร์ตามไลน์ ID ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม